ก็ไม่ได้มีอะไร วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมหน่อย เกมใหม่กันซะหน่อย ถ้าถามว่าชื่อเกมอะไร เกม LUCKY PIGGY กันไปเลย ขอทุนน้อยนะ ขอเริ่มเล่น เบ็ดหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ ลองดูกันก่อนสักหน่อย ว่าอามันจะยังไงอามันจะยังไง โอเค สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมคิมบับสับแหลกแตกไม่ยา ยัง วันนี้ก็ ว่าจะมาลองดูเกมใหม่ซะหน่อยนะ ว่ามันเล่นยังไง เล่นแล้วมันจะแตกไหม แล้วมันจะรวยหรือเปล่า เริ่มกันเลย เสียวเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะงบเราน้อย ไป อย่าหยุด เรื่อยๆเลย โอเค โอเคเลย มาแล้วนะครับ ค่อยๆกันไป ช้าๆ เราเล่นแบบมักน้อย อย่าไปซีเรียสเยอะ โห ไวอยู่นะครับอันนี้ โอเค ผมกะจะลองปั่นให้ถึง1,000ดูนะทุกคน จะลองดูนะ มันอาจจะต้องมีเทคนิคการกดนะ มันอาจจะต้องมีเทคนิคการปั่น แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าเกมนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรทุนเราน้อย โอเค ก็ยังถือว่า ยังโอเคอยู่ อันนี้ขอ รอบนี้ขอเบ็ดหนึ่งก่อนเนอะ เดี๋ยวรอบถัดไปผมอาจจะขอลองเพิ่มเบ็ดดู เพราะว่ามันก็ต้องรอช่วงฟลุกเหมือนกัน บางทีมันอาจจะขึ้นมาเป็น คูณ3คูณ4คูณ5ถ้าเกิดว่าผมเพิ่มเบ็ดให้เยอะขึ้นมันอาจจะตัวคูณอาจจะเยอะขึ้นกว่านี้ หรือเปล่า มันก็แอบเซลอยู่นะ แอบเซลอยู่นะ หมุนฟรีหน่อยสิหมุนฟรีให้หน่อยดู โอ้คูณ3โอ้ โอ้ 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 <laughs> อ่ะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกเราเล่นกันแบบต้นทุนต่ำงบน้อยค่อยๆเริ่มหัดเล่นสำหรับเกมนี้นะครับ LUCKY PIGGY ใครอยากลองเล่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ลองเล่นได้เลย สำหรับใครมีคำแนะนำนะใครรู้ว่า มันควรจะ เล่นยังไงมีเทคนิคยังไงก็สามารถ คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านตามหลัง ไม่ได้อะไรเลย คูณ2ไป โอ้ โอ้ อ่ะ อีกสิ โอเค ว้าว Oh my god อ่ะอีกสักทีแล้วกันอาทีสุดท้าย <coughs> ไหนดูสิโอ้โหอาทีสุดท้ายแล้วนะ คูณให้หน่อยเร็วคูณให้หน่อย คูณให้หน่อย เย้ อ่ะโอเคคลิปนี้เนี่ยผมเริ่มที่1 bet นะอ่ะเห็นไหมว่าได้ตัวคูณเวลามันได้ทีมันก็จะได้ติดกันเยอะทีละหลายหลายครั้งเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ย ผมลองเล่น bet ที่เริ่มที่1ก่อนแล้วกันแต่เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเรามาเราชมกันผมจะลองไล่ step เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นเทคนิคที่ทำให้เราได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับอ่ะโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่อยากลองเล่นดูนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะใครอยากเล่นก็ ไปเล่นกันเลยนะครับสำหรับนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับเย้ เอ้ ไปกันเลย